สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินหมากอันนี้เนาะ หมากอินทผลัมค่ะ มีสีแดงกับสีเหลืองค่ะ สีเหลืองกับแดง น้องเอามาให้เนาะ ก็เลยเอามากินเบิ่งนะ สีแดงนี่ เอ๊ะ ยายใสเคยกินบ่เนาะสีแดง สิกินแต่แบบอันที่เขาสุกแล้วนะ ที่เขาสุกแล้ว แต่ว่าแบบนี้ดิบๆ สดๆ อยู่นะ ฝาด ฝาด ฝาดคัก มันเบิ่ง บางคนมักก็ว่าบ่ฝาด ไม่ใช่แต่ว่าฝาดค่ะ แต่ว่าความหวาน มีหวานกับฝาด บ่มีความส้มหยังดอก อันหมากอันนี้นะ อินทผลัม ครั้งที่สองที่กินหมากอินทผลัมดิบสดๆ ส่วนมากยายใสมักกินแบบที่เขาเฮ็ดมาใส่กล่องมาแห้งๆ แล้วนะ พอแห้งมาเขาจะหวาน สดๆ นี่ยายใสบ่ค่อยมัก กินไปซื่อนะคะ เพราะว่า เพราะเขาตั๋วไปเลย เดี๋ยวมากินสีเหลือง โอ้ ฝืดคอ อันนี้แซ่บกว่าสีแดง สีแดงมันส้ม อันนี้หวานกว่า เนื้อมันพลอยกว่า อันนี้เนื้อมันแข็ง เนื้อมันหยาบ สีแดงเนื้อหยาบ สีเหลืองแซ่บกว่า สีเหลืองบ่ติดคอ สีแดงกินแล้วติดคอ แซ่บเนาะ หวาน หวานกรอบ บ่ค่อยฝาด สีแดงฝาดกว่าค่ะ โอ้ เยี่ยม <laughs> กินหน่วยนี่ สูละสีเหลืองแซ่บกว่าสีนี้ค่ะ สีนี้มันจะฝาดแฮง กินก็เสียดาย อันนี้ฝาด ฝาดแฮง แต่ว่า ยายใสสิวางไว้จั่งซี้ ให้มันสุกนะ พอเด็ดมาให้มันอาจจะบ่ลืมต้นนะ ไอ้เสียง น้องให้มาเนาะ เนาะ แบ่งกันกินผู้เล็กน้อย <laughs> มื้อใดไปชมสวนอินทผลัมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แถวบ้านยายใสก็มีสวนอินทผลัมอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างมาเบิ่งมาแยงให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ